ซึ่งเราจะถามคนAzarนะครับว่าถ้าเกิดจะเป็นสิวเนี่ยไปขอเป็นเพื่อนกับใครจะมีคนรังเกียจตั้งไหมเขาจะต้องเป็นเพื่อนหรือเปล่ามึงคบเพื่อนอย่างนี้ไปได้ไงเนี่ยสิวเต็มหน้ามึง ถ้ามีคนด่าเราเนี่ยเราจะทำไง
คนเรามันเกิดมามันต้องหน้าใสไร้สิวหรือไงวะไอ้เหี้ย ตบหน้าต้องด้วย
ไม่เจอไว้ตรงแสกกลางไหมคุณ
คนเหมือนกันผมก็เป็น
ไอ้บาสป่ะชื่อบาสป่ะ
ก็คงไม่มีอะไรจะพูดกับมันนะพี่มันไม่น่าคุยด้วยอ่ะจะไปคุยกับมันทำไมอ่ะไม่ต้องสนใจแม่งหรอก
เฮ้ยพี่หน้าโคตรใสเลยอ่ะอิจฉาเลยอ่ะ
เอาก็เพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนไหมอ่ะ
ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับ ผมเคยผ่านมาอย่างเงี้ยดูไม่มีใครอยากเป็นหรอกสิวอะ
ถ้าไม่ชอบที่หน้าก็ต่อยเลยแต่ถ้า
ต่อยได้เลยเหรอ
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะครับผมกลับมาครับ ทุกคนเสียงเยอะมากเลยครับทุกคนเสียง ทุกคนครับเป็นสิวเยอะมากเลยครับทุกคนเป็นพันๆเม็ดเลยครับเราจะบอกว่าเป็นสิวเยอะขนาดนี้นะครับผมถ้าจะไม่ไปขอเป็นเพื่อนกับใครจะมีคนรังเกียจตั้งไหมเขาจะต้องเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดว่าตั้งแบบโดนล้อหนักๆเนี่ยถ้าเขาเป็นเพื่อนตั้งเนี่ยเขาจะโกรธตั้งไหมตั้งอยากรู้มากเลยครับทุกคนทุกคนนี้อยากรู้มากเลยครับทุกคนช่วยบอกว่าวันนี้นะครับผมแตงเป็นสิวปลอมครับทุกคนหลายคนก็แบบกูรู้อยู่แล้วมันเป็นไร จะบอกว่าวันนี้นะครับทุกคนแตงนะครับตัดสินใจว่าจะทำคลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับ EP ที่เราเคยทำไปแล้วเป็นคลิปสิว 1,000 เม็ดนะครับถามคนAzarว่าถ้าขอเป็นเพื่อนคุณคุณจะรับได้หรือเปล่าทำดูดิ ดูดิ สิวเยอะมากเป็นพันเม็ด ซึ่งเราจะถามคนAzarนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิวเนี่ยคุณจะรับได้ไหมเป็นเพื่อนได้หรือเปล่าเป็นรายการใหม่ของเรานะครับชื่อรายการว่าทดสอบจิตใจ Azar กับ EP ที่2กับตอนที่มีชื่อว่าสิว 1,000 เม็ดขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหม ก็บอกก่อนนะว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละบุคคลนะครับทุกคนแต่บอกก่อนว่าถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งรู้สึกไม่ชอบรู้สึกว่าอีรู้สึกแบบอ๋ออยากเป็นเพื่อนเลยหรืออะไรเงี้ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดหมดเลยนะครับทุกคนไม่อยู่เขาไม่ได้ผิดเลยนะแต่ว่าต้องเชื่อว่าถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะเหมือนที่นักข่าวทำ EP ที่1ไปทุกคนมันมีคนที่แบบเด็กตัวน้อยๆเนี่ยจิตใจดีมากคิดดีมากเหมือนสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะการบูลลี่กันอะไรเงี้ยมันน้อยลงมากนะครับทุกคนแต่ถามว่ายังมีคนที่บูลลี่อยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชื่อว่าต้องมีคนที่คิดบวกแล้วก็คิดลบแน่นอนวันนี้อย่าด่าอย่าอะไรอย่าดราม่านะครับแต่ใครชอบก็คอมเมนต์แล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าใครจำได้ในAzarนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแทงจะขอมอบอินโนสกินเจลน้ำลบสิวให้ใช้เลยฟรีๆนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดสิ้นก็คืออยากให้แล้วก็ขอให้จำกันได้พอพี่คนคุ้นๆนะถ้าบอกว่าชื่ออะไรถ้าใครใช้ชื่อถูกให้ได้แต่ถ้าบอกว่าพี่แตงทัดพงษ์เจียสิงห์คุรกานนท์อันนี้ยากอีก พอแล้วก็ไปดูเลยครับทุกคนเย้ขอเพื่อนทุกคนนะ สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่แตง แตงไหน พี่แตงว่ะ พี่ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ
พี่ทำคอนเทนต์คนเป็นสิวอยู่ไปจำได้รู้ไหมทำไมพี่พูดอะไรให้ฟังพี่บอกว่าถ้าใครจำพี่ได้อะพี่จะให้อินโนฟรี1 หลอด
เอ้า
แล้วนี่จำได้ตบมือให้น้องนะครับทุกคน เก่งมากทักมาในจีพี่เลยนะเดี๋ยวพี่จะให้อินโนฟรีหลอดหนึ่ง
โอเคพี่
พี่ถามนิดนึงพี่ถามนิดนึงพี่ถามนิดนึงถ้าเรามีเพื่อนเป็นสิวเยอะแบบเนี้ยสมมติว่าเป็นสิวเยอะมากๆสิวเต็มหน้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดขอเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยเราจะยอมเป็นเพื่อนด้วยปะ
เป็นพี่แค่เป็นสิวอะพี่มันไม่ได้แบบว่าบ่งบอกว่านิสัยอะมันจะนิสัยแย่ไปด้วยอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแบบเพื่อนคนเนี้ยโดนเราโดนล้อแบบสมมติเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเดินไปด้วยกันเลยแล้วมีคนนึงเดินมาบอกว่าคบไปได้ไงวะหน้าเกลียดสิวก็เต็มหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยจะทำไง
เดี๋ยวหนูเอาฟันไปเฉาะยางให้เอาฟันไปเฉาะยางให้
ยอดขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณมากนะทักมาในจีด้วยนะ
ได้พี่
สวัสดีครับ
เบอร์รี่มาจากวาว
สวัสดี
แป๊บนึง
สวัสดีครับ Hi how are you today? I'm fine, thank you. Tomorrow stand up please. ฮะ พูดได้ยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องเท่อะน้องชื่ออะไรอะ น้องชื่ออะไรอะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับเอามาคุยแล้วขำทั้งวันเลยมั้ง แกเล่นแรงกว่าอุ้ยตกใจอะไรอ่ะ แหม คือ
君の虜になってしまえば。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยพี่หน้าโคตรใสเลยอ่ะอิจฉาเลยอ่ะ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
นั่งกดสิวอยู่ครับดูดิอักเสบไปหมดเลยพี่โคตรเบื่อเลย พี่เอาจริงพี่รังเกียจผมปะ
เออ
ถ้าผมเอาผมถามตรงๆนะถ้าผมเป็นสิวอยู่ขนาดนั้นผมขอพี่เป็นเพื่อนอ่ะพี่จะเป็นเพื่อนกับผมปะ
แล้วแต่ไม่ว่ากัน
แต่ผมเป็นสิวเยอะขนาดเนี้ย พี่จะรังเกียจผมปะ
มันไม่เกี่ยวหรอกเอ้ยผมก็เป็นเดี๋ยวหายใจเย็น
ถ้าสมมติว่าพี่ไปกินข้าวกับน้องเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีมีคนเดินมาแล้วด่าผมบอกว่าไอ้หน้าสิวไอ้หน้าคังคกไอ้หน้าหนองหน้าอุดสิวอุดตันอะไรเงี้ยพี่ทำไง
ถ้าไม่ชอบขี้หน้าก็ต่อยก็ต่อยเลย แต่ถ้า
ต่อยให้เลยเหรอ
ก็บอกว่าอะไรทำไมไม่พูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่า
ไปว่าเขาทำไมเราไม่ติดอะไรไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าสมมติว่าคนนั้นเขาด่าใช่ป่ะเขาด่าพี่เลยแล้วพี่แบบไม่โฉกขี้หน้าไม่โฉกชะตาเลยพี่แต่พี่มาผมสองคนนะแต่มา15 คนพี่ทำไงต่อยไหม
ใส่เลยวัดไปเลย
15 คนนะ
เออวัดไปเลยแรกเนื้อแรกหนองรู้จัก
แค่นี้เล็กน้องคือคุณภาพอ่ะอะไรอะ ผมมาโดนบูลลี่บ่อยมากโดนด่าว่าไอ้สิวเยอะมากแบบไปไหนคนก็แบบชอบมาบูลลี่อะไรเงี้ย
เออเอง พี่ก็ไม่ต้องมาสนใจคำพูดหรอกก็ทำตัวเองให้ดีที่สุดแค่นี้ไม่ต้องสนปากคนอื่น
ตอนนี้ผมถ่าย YouTube อยู่นะรู้ป่ะ
เอาไว้ไป
อย่าลืมไปดูตัวเองด้วยนะ
ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ง่วงแหละ
ชื่ออะไรอะครับชื่อโบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนูชื่อโบมากับนุ่นและมากับเจนไปลาลา เราเล่นเราเล่น
แล้วอ่านต่อเลย
อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
อยู่ปทุมค่ะ
เฮ้ยหน้าตาน่ารักนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พูดจริงอายุเท่าไหร่ครับ
กำลังจะ23ค่ะ
เอาจริงผมถามหน่อยได้ปะอันนี้เรื่องจริงอันนี้ซีเรียสละไม่คือแบบผมมาเป็นสิวเยอะมากเห็นปะเห็นนะใช่ปะคือแบบผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าพี่ขอน้องเป็นเพื่อนอะ น้องจะรับพี่เป็นเพื่อนปะพี่อยากอันนี้อยากรู้จริงๆเรื่องจริง
ก็หลับนะ
ไม่น่าเกลียดเลยเหรอ
ไม่
ไม่ดีๆดีๆเรื่องจริง
เอาก็จริง
สิวเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
ๆอืมทำไมอ่ะคนเป็นสิวเยอะแล้วทำไมจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้
แล้วเวลาไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยสมมติเราไม่รังเกียจเหรอตอนนั้นกำลังกินแบบกินราดหน้าอยู่พอดีเลยแล้วสิวยืดเลย
ไม่
ทำไมถึงไม่อ่ะ
ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่า
ถ้าโบนั่งอยู่ข้างพี่แล้วพี่ก็นั่งกินข้าวอยู่แล้วมีคนเดินมาพูดแล้วบอกว่า หน้ามีแต่สิวโบคบไปได้ไงอ่ะดูหน้าดิน่ามีแต่หนองมีแต่อุกกาบาตมึงโง่ปะเนี่ยคบไปได้ไงเนี่ยสมมติด่าอย่างนี้เลยแล้วโบทำไง
โตมึงโง่เดี๋ยวมึงไม่เห็นว่ากูนั่งอยู่กับเขาเนี่ยไอ้ห่า
ตบมือให้น้องงั้นเอางี้หน่อยพี่ขอให้โบให้กำลังใจคนเป็นสิวหน่อยคนที่เป็นสิวคนที่เขาโดนบูลลี่มาตลอดชีวิตเลยหรือคนที่โดนบูลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวนะเรื่องผิวดำคนอ้วนอะไรก็แล้วแต่โบอยากจะบอกอะไรคนคนนั้นที่แบบเขาในชีวิตจริงเขาอาจจะไม่มีเพื่อนจริงๆก็ได้โบอยากจะบอกอะไรเขา
อย่าเลือกคบคนเลยแบบว่าหน้าตาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นว่าเขามีสิวนะเขาเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าคนเราอ่ะมันคบคนด้วย นิสัยจิตใจหรือเปล่า
คือบอกว่าจริงๆแล้วภายนอกไม่ได้บ่งบอกว่าคนนั้นนิสัยยังไงถูกไหม
ใช่ค่ะ
พูดดีมากเลยโบอย่าลืมไปดูคลิปตัวเองนะช่อง Superthankky
โอเคโอเค
บ๊ายบายครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับชื่อ
พอกหน้าเหรอ
ไม่ได้พ่อครับเป็นสิว สิวเยอะเนาะสิวเยอะน่าเกลียดปะ
ไม่อะบุ๋มก็เยอะเหมือนกัน
โอ้โหนี่เยอะแล้วดูผมดิพี่ถาม
แล้วมันเยอะอะฮอร์โมนเยอะดิ
น่าจะใช่พี่ผมมันวัยรุ่นเลือดร้อนมาเล่น
อื
ถ้าเกิดว่าผมขอเป็นเพื่อนพี่อะพี่เป็นเพื่อนผมว่าถ้าผมสิวเยอะขนาดเนี้ย
เป็นทำไมอ่ะ
ผมว่าไปคุยกับเพื่อนคนนึงไงแล้วเพื่อนแบบว่ามันไปคุยในกลุ่มบอกว่าไม่อยากคบผมเป็นเพื่อนนะผมมาสิวเยอะ
กระแดะไงกระแดะไง
เพื่อนผมใช่ไหม
เพื่อนอ่ะ
เพื่อนมันบอกว่าแบบ <laughs> มันบอกว่าเวลา พี่พูดดีใจผมดีใจว่ะ ไม่คือเพื่อนบอกคือเพื่อนมันพิมพ์กันในกลุ่มพี่บอกว่าแบบเนี่ยมึงไปกินข้าวกับผมมาชื่อแตงนะมึงไปกินข้าวกับแตงเลยไปสิวเต็มหน้าเลยแบบว่ามึงกล้ากินข้าวด้วยได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ยมันพูด
ไอ้คนเรามันเกิดมามันต้องหน้าใสไร้สิวหรือไงวะอยากจะรู้หน้ามันหล่อสักแค่ไหนไอ้คนไอ้เฮียนั่นแหละ คนเราไม่ได้ดูกันที่หน้าตา
แล้วถ้าเกิดผมไปกินข้าวกับพี่สมมตินะแล้วเกิดแบบมีคนบอกว่าเป้ขอโทษนะแบบเป้มึงคบเพื่อนเป็นสิวได้ไงวะมึงกินข้าวลงวะเพื่อนมีแต่สิวคนนั้นรังเกียจเลยมึงโง่ปะเนี่ยอะไรเงี้ยอะพี่จะบอกคนนั้นว่าไง
ผมก็จะบอกมึงหน้ามึงหล่อมากมั้งฮะไอ้เหี้ยเพื่อนคนเดียวมาต้องคบกันที่หน้าตาเหรอวะ
จะเป็นเพื่อนพี่เลยว่ะแล้วแบบพี่ถ้าผมเครียดมากๆอย่างเงี้ยผมโดนบูลลี่มาตลอดเลยพี่จะให้กำลังใจผมยังไงบ้าง
เราไม่ต้องมาสนใจคำคนหรอกชีวิตเราไอ้เหี้ยเราไม่ได้ไปขอตังค์มันใช้เดี๋ยวมันก็หายเชื่อว่ามันได้อยู่กับเราตลอดชีวิตหรอกแค่เป็นสิวก็แค่เป็นสิวเป็นฮอร์โมนมันก็ปกติธรรมดาไอ้พวกนั้นมันถือตัวไงไอ้ยี่ ตบหน้าด้วย
<laughs> พี่แล้วผมแบบพี่ผมจะมีแฟนปะผมหน้าอย่างเงี้ย
มี ใครจะไปจีบใครใครแม่งเล่นตัวเดี๋ยวพอหล่อมาแม่งไหมนี่เราก็เล่นตัวดิ
ผมถูกใจพี่ว่ะ พี่ผมจะพูดอะไรพี่อย่างหนึ่งโอเคป่ะพี่ฟังนะ
ครับผม
ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ผมทำ YouTube อยู่ ผมว่าไม่ได้เป็นสิวหรอกพี่อันนี้ผมว่าแต่งหน้าเอฟเฟกต์ แต่พี่พูดดีมากตบมือให้พี่กันหน่อยครับทุกคน ผมขอให้พี่พูดให้กำลังใจคนเป็นสิวอีกครั้งหนึ่งแบบเพื่อคนที่จะโดนเป็นสิวคนอ้วนคนตัวดำคนแล้วแต่ที่โดนบูลลี่มาตลอดชีวิตอยากให้พี่ให้กำลังใจคนพวกนั้นนิดนึงแบบสักท่อนหนึ่ง
คือชีวิตเราไม่ต้องไปแคร์คำคนหรอกครับเราใช้ชีวิตในแบบของเราดีกว่าคือเมื่อก่อนผมก็อ้วน70 โลดำแต่ผมก็ใครจะพูดอะไรผมก็ไม่สนใจครับผมก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงแบบผอมได้ผมก็ไม่แคร์คำใครทำให้ดีที่สุด
คือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากเป็นที่สุดอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใครจะพูดอะไรอย่าสนใจ
พี่อย่างนี้เอาจริงป่ะคือตอนแรกใครที่จำผมได้ในเนี้ยใน Azar เนี่ยผมจะมีเจลล้างหน้าตัวเนี้ยแจกให้ด้วยแต่พี่พูดดีมากวันนี้พี่ไม่ต้องจำผมได้เลยผมขอมอบสิ่งนี้ให้พี่ด้วยได้ไหมพี่รับไหมพี่รับไหม
ครับผม
พี่รับไอจีผมมานะให้พี่ก็เลยนะหลอดหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่มากครับเจอกันนะฮะ
ครับ
คุณรู้กันดีอะ อุ้ยทหารพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยว
พี่เคยถือปืนแบบปูนไปบุกตึกไหมครับ
แบกอะไรนะ
แบบปูนไปบุก ผมมีเรื่องเครียดไงผมอยากปรึกษาคนหน่อยพี่คุยกับผมได้ไหมเนี่ย
ปรึกษาเรื่องอะไรครับ
คือผมมาเป็นสิวผมแพ้ครีมมาผมสิวเยอะมากแล้วผมมาไปคุยกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนในกลุ่มอ่ะแบบเหมือนแบนผมอ่ะแบบว่าผมสิวเยอะไม่กล้าไปกินข้าวด้วยไม่อยากคบด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมเป็นเพื่อนกับพี่อย่างเงี้ยเป็นพี่พี่จะรับได้ปะวะ
รับได้ ผมไม่รังเกียจคนเลยผมก็มีเพื่อนเป็นสิวเต็มหน้า
แล้วสมมติว่าผมแบบผมเป็นเพื่อนพี่อย่างเงี้ยแล้วผมไปกินข้าวนอกกับพี่ใช่ปะแล้วมีคนเดินมาแบบ
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าแบบเพื่อนมึงสิวเต็มหน้าเลยน่าเกลียดแบบเงี้ยพี่จะทำไงกับมัน
เอาผมพูดน้องเรื่องของเขาดิหน้าเขาไปยุ่งอะไรเขาอะ
อืมพี่ให้กำลังใจผมหน่อยได้ป่ะถือว่าพี่เป็นทหารคนหนึ่งที่ให้กำลังใจผมเลยพี่ให้กำลังใจผมหน่อยว่าผมเป็นสิวผมโดนบูลลี่มาตลอดเนี่ยผมต้องทำยังไงใช้ชีวิตต่อไปยังไง
เราก็ต้องไม่ต้องแคร์เขาไง เราอยู่ตัวของเราพอแล้วคิดว่าเราทำดีสุดแล้วผู้อื่นเขาไม่เป็นเขาไม่เข้าใจหรอก
ไม่เป็นเราไม่เข้าใจเนาะพี่เนาะ
ใช่พี่
ผมขอเอาหน้าพี่ไปออก YouTube ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับพี่สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
พี่ ชื่อดิวครับ
พี่ดิวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22ครับ
อันนี้เป็นพี่นะพี่ปรึกษาหน่อยได้ปะ
สวัสดีครับ
อันนี้ปรึกษาแบบจริงจังเลยปรึกษาหน่อยคือตอนนี้พี่อะสิวเยอะมากเลยเว้ยแบบดูดิคือสิวอะเยอะมากๆจริงๆพี่อยากรู้ว่าแบบว่าถ้าเราขอดิวเป็นเพื่อนอะจะรังเกียจปะ
ไม่รังเกียจนี่พี่ทำไมอ่ะ
ไม่สิวเราเยอะมากเลยนะ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ <laughs> สิวเห่อะขนาดนี้ผมว่าน่าจะแพ้อะไรหนักหรือเปล่า
คือผมเครียดไงผมสิวเยอะ
พี่ ไม่พี่ไม่อาบน้ำเปล่าเพื่อนเลยไม่คบอะไรเงี้ย
ไม่อาบน้ำเปล่าเพื่อนเลยไม่คบ
สิวขึ้นขนาดนี้อ่ะ
เอาเหอะ บูลลี่
ผมอ่ะต้องบังคับมันอาบน้ำอ่ะไม่งั้นสิวมันก็ขึ้นทั้งขึ้นหลังขึ้นอะไรด้วย
แต่นี่อาบ ไม่แต่นี่อาบน้ำแบบสะอาดมากใช้ทุกอย่างที่บอกใครว่าดีใช้ทุกอย่างแต่คือสิวก็ยังขึ้นอยู่คือเราเข้าไปในกลุ่มมาเว้ยในกลุ่มแบบกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนบอกว่าแบบเราสิวเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่คบเราแล้วแม่ก็เลยก็ไม่คบเราแล้วก็ไม่กินข้าวก่อนโต๊ะเดียวกับเราแม่อะไรเหมือนแบนเราไปเลย
แล้วเพื่อนไล่ออกจากกลุ่มเหรอ อ่ะแล้วเราอยู่คนเดียวครับ
ใช่ครับอยู่คนเดียวครับก็คือแบบไม่ตอนนี้ไม่มีใครยุ่งไม่มีใครคุยเลยด้วยเลย คือถ้าตัดเรื่องสิวไปผมเป็นสิวแล้วผมแบบผมหายยากมากสมมติอะพี่ขอน้องเป็นเพื่อนเงี้ยน้องจะเป็นเพื่อนกับพี่ปะเอาเรื่องจริง
เกี่ยวอะไรกับเรื่องเป็นสิวอ่ะคนเขาไม่ชอบหรืออะไรยังไงอ่ะ
บางคนรังเกียจไงพี่
ก็เรื่องของบางคนพี่ก็มองเป็นเคสๆไปครับผมว่า
ไม่อะไม่กลัวหนองกระเด็นหรือไม่กลัวสิวแตกใส่หรอ
โอ้ถ้าขนาดนั้นนะผมเป็นเพื่อนผมก็พาเพื่อนผมไปหาหมอดิ
ถ้าเกิดเราไปกินข้าวด้วยกันใช่ไหมครับแล้วแบบอยู่ดีมีคนเดินมาแล้วแบบว่าพูดใส่ทีบอกว่ามึงคบเพื่อนอย่างนี้ไปได้ไงเนี่ยสิวเต็มหน้ามึงโง่ปะเนี่ยหูดูดิหน้ามันจะสิวอะไรเต็มหมดเลยถ้ามีคนด่าเราเงี้ยเราจะทำไง
ครับ อ้าว ผมก็ต้องมองหน้ามันนะว่าแล้วว่าก็คงไม่มีอะไรจะพูดกับมันนะพี่ มันไม่น่าคุยด้วยอะจะไปคุยกับมันทำไมอะ
แล้วดิวจะให้กำลังใจพี่ยังไงบ้างถ้าเกิดว่าต้องให้กำลังใจพี่
ก็บอกว่า ส่วนใหญ่อะจะบอกให้เพื่อนถ้าเกิดเจอแนวนี้ก็บอกโอ๊ยไม่ต้องสนใจแม่งหรอกมันไม่ได้มีผลในชีวิตมึงมาอยู่อะไรก็ไม่อยู่กับมึงกูนั่งกินข้าวกับมึงมึงต้องสนใจกู
อุ้ยดีๆอ่ะ
ไอ้เงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยพี่
กูไม่สนใจมันมึงสนใจกูเนี่ยกูเรื่องอยู่กับมึง คำเนี้ย ทำซีรีส์วายได้5 เรื่องขอกำลังใจเล็กๆนึงให้กับทุกคนน่ะนี่เชื่อว่าคนต้องมีคนที่แบบโดนล้อแบบบูลลี่ว่าอ้วนว่าดำหรือคนที่ไม่มีเพื่อนจริงๆในชีวิตเพราะเป็นสิวเนี่ยแค่เนี้ย
สุดยอด มันเป็นสิ่งที่ยังไงครับเพราะว่าในสังคมมันก็มีความแตกต่างค่อนข้างเยอะอะครับพี่เรื่องการบูลลี่เรื่องการอะไรอะในอดีตอะมันมองว่าเป็นเรื่องสนุกตลกเนาะแต่ว่าปัจจุบันเป็นสิ่งที่ควรจะเห็นใจแล้วก็ควรที่จะเข้าใจกันผมอยากให้หลายๆคนน่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราสักนิดนึงอยากจะฝากถึงคนที่คุณคิดว่าคุณ perfect ที่สุดแต่ว่าที่จริงคุณอาจจะขาดสิ่งที่ perfect ที่สุดก็ได้ครับ
เป็นคำพูดที่แบบกินใจแบบจนเรางงไปเลย <laughs> เราเลย ไม่
โอเคครับพี่
งง ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ไม่ส่งมาเครื่องนี้ก็ได้เครื่องแดงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
พี่สวยจังเลย
จริงเหรอคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเกมค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ทำไมทำงานไวอ๋อยังเห็นอ๋อเข้ากะดึกเหรอครับ
ไม่ค่ะเป็นกันค่ะ
เอาดีๆ
คุณเล่
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
19ค่ะ
น้องเกม น้องเกมเคยมีเพื่อนเป็นสิวไหมอ่ะ
เป็นสิวเหรอไม่มีอ่ะ
น้องเกมมันพี่ถามหน่อยได้ป่ะถ้าเกิดว่าพี่เป็นสิวอะแล้วพี่แบบพี่อยากเป็นเพื่อนกับน้องเกมอ่ะเกมจะเป็นเพื่อนกับพี่ป่ะ
เอาก็เป็นได้นะปกติ
ไม่เราไม่รังเกียจเลยเหรอ
เอาจะรังเกียจทำไมไม่ได้เป็นเอดส์ซะหน่อย
ไม่คือแบบน้องเกมคือพี่อ่ะแบบโดนแบนจากเพื่อนเว้ยเพราะว่าเพื่อนบอกว่าพี่อ่ะแบบเป็นสิวแล้วน่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบเราไปกินข้าวด้วยกันใช่ป่ะเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วอยู่ดีแบบว่ามีคนนึงเดินมาด่าน้องเกมสมมตินะด่าน้องเกมว่าแบบเกมมึงโง่ปะเนี่ยเพื่อนมึงเป็นสิวเต็มหน้าคบไปได้ไงเนี่ยเกมจะตอบกลับว่าไง
เอาก็เพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนไหมอ่ะ
มาให้กำลังใจพี่หน่อยได้ป่ะพี่แบบพี่ตอนนี้พี่เครียดมากเลยเกี่ยวกับเป็นสิว
หนูไม่รู้อ่ะแต่ว่าหนู ถ้าไปด้วยกันในเพื่อนแบบเป็นหน้าเป็นสิวหนูสวยหนูก็พอแล้ว
เอาดีๆ
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจ
สวัสดีครับ
ดีครับพี่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอเคผมไม่เจอวัยรุ่นสายกลางนะคุณนะ อันนี้พี่อยู่ช่องไหนอ่ะ
ช่องคลอดครับ
ช่องคลอด พี่เป็นกระเทยป่ะเนี่ย
<laughs> ทำไมครับเป็นกระเทยทำไมหรอ
เฮ้ยไม่ได้พี่กระเทยก็เป็นคนเหมือนกันผมก็เป็น
ชื่อบาสป่ะ
ใช่
ผมก็เป็นกระเทยเหมือนกัน
ชื่อบาสป่ะ
เออ
เฮ้ยเราเรียนเกาะคอเองผมจำได้ป่ะเนี่ย
ทำได้ไอขิงปะเนี่ย
พี่เป็นคนได้ด้วยไม่พี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนเป็นคนทุกที่เลย
อ๋อ
พี่ที่เราเดินอยู่สมุทรปราการป่ะ
ไม่เคยไป
ครับ
อุ้ย สวัสดีครับรูปโปรไฟล์ตกใจเลย
ค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
หวานหวานค่ะ
แล้วหวานจริงหรือเปล่าครับ
ต้องชิมดูก่อนนะ
แต่เราเป็นสิวเงี้ยเราชิมได้ไหม
อยู่ก็ลาจะไปก็ไม่ บอก
สวัสดีครับ
เฮ้ย คนนี้เคยดูยูทูบกันนะได้เลย
โอเค
พี่ได้ทำ YouTube ป่ะ
เรา ชื่อนิกกี้
เอาไม่ได้ทำ YouTube
ไม่ทำ
โอ้เสียงก็ใช่แล้วใช่
ชื่ออะไรถ้าทายถูกมีของรางวัลให้
เฮ้ยเขาชื่ออะไรวะ
ถ้าทายถูกภายใน10 วิให้อินโนสกินเนี่ยเจลล้างหน้าเนี่ยฟรีเลย1หลอดนับเลยถึง10 10
คุณจะชื่อไม่ออก
9 8
คำใบ้ซุป
7
ซุปอะไร
6
คำใบ้ซุปเปอร์อะไร
5
ชื่อช่องอ่ะซุปเปอร์อะไร
4
ซุปเปอร์อะไรวะ
3
จริงใจ
2 1
ต่อเต่าซุปเปอร์ต่อเต่าอ่ะซุปเปอร์อะไร
เอาสอนเอาเป็นต่อเต่าต่อเต่าชื่อเล่นต่อเต่า
เมื่อก่อนเนี่ยดูบ่อยเดี๋ยวนี้
เช็คมาดูบ่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ดูเพราะอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ดูเพราะอะไรไหนบอกดิอะ
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนผมเป็นสิวไงผมดูพี่ไง
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ดูเพราะอะไรเนี่ยผู้เหตุผลเนี่ยอยากรู้
ก็ มันหน้ามันเริ่มดีขึ้นแล้วพี่
อ๋อคือหน้าดีก็ทิ้งกันเลยเหรอพอหน้าดีทิ้งกันเลย
ไม่ทิ้งผมก็ยังดูอยู่แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้า YouTube
ดูคลิปล่าสุดคลิปอะไร
โอ้
อ่ะคิดไม่ออกเพราะไม่ได้ดูนานจัด แล้วรู้ไหม แล้วรู้ไหม
พี่ไปแล้ว
แล้วรู้ไหมว่าพี่อ่ะขายตัวนี้อยู่รู้เปล่าเจลล้างหน้าเนี่ยพี่ทำเจลล้างหน้ามาให้คนเป็นสิวที่ใครเป็นสิวเนี่ยหายแน่นอนรู้ป่ะเนี่ยพี่ตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่นะรู้ป่ะเนี่ยพี่อ่ะเปิดคลิปมาว่าถ้าเกิดมีใครจำพี่ได้ในAzarเนี่ยพี่จะให้อิโนอ่ะให้เจลล้างหน้าฟรีหลอดนึงแต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องจำชื่อได้ด้วยประเด็นอ่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนผมดูบ่อยอยู่ผมดูแทบทุกคลิปเลยไอ้วิธีการรักษาสิวของพี่อ่ะ
แล้วตอนนี้จำชื่อได้ไหมถ้าจำชื่อได้เดี๋ยวให้เนี่ยหลอดนึงฟรีๆเลยเอาไหม
เอาพี่
อ่ะเอาสอนย่อชื่อเล่นอ่ะต่อเต่าต่อเต่าชื่ออะไรต่อเต่าสวัสดีครับซุปเปอร์อะไร Channel เนี่ยอะอะไรต่อจากอ่านนึก
ลืมได้ไงวะ
ให้มี choice ว่ามี choice ให้เลือก3ชื่อ
อ่าโอเคได้พี่ได้ใช่
ชื่อที่หนึ่งพี่แบงค์ที่หนึ่งชื่อที่สองแตงชื่อที่สามติ่งชื่อที่สี่จุ๋ยอ่ะชื่อไหน
อ่า พี่แตงครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับใช่แน่ใจเปล่า
แน่ใจครับ
ถูกต้องครับตบมือครับ
โอ้ย ได้จริงไหมพี่
ได้จริงเดี๋ยวทัก IG มา IG พี่ Superthankky
ได้ครับเดี๋ยวผมทักไปครับ
เดี๋ยวมาให้ฟรีอินโนไปเลยหลอดนึงแล้วเดี๋ยว
ถามเรื่องสิว
พี่ขอถามไปนิดนึงขอถามไปนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่อ่ะเป็นสิวเยอะมากๆเนี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะคนที่เป็นสิวเยอะมากเนี้ยไปขอเป็นเพื่อนกับน้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมครับ
ถ้าเกิดว่าพี่ไปขอเป็นเพื่อนกับบีมแล้วแบบบีมอ่ะเห็นว่าพี่สิวเยอะมากเลยบีมจะยอมเป็นเพื่อนกับพี่ไหม
เป็นครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับ
อ่ะแล้วไม่รังเกียจเลยเหรอ
ไม่ครับเข้าใจครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันนะแล้วมีคนเดินมาบอกว่าแบบบีมมึงโง่ปะเนี่ยเพื่อนมึงสิวเต็มหน้าเลยมึงคบไปได้ไงเนี่ยเพื่อนมึงสิวเต็มหน้าอะไรเงี้ยอ่ะจะตอบเพื่อนจะตอบคนนั้นว่าไง
ผมก็จะด่าเลยครับแบบ มึงไม่เข้าใจคนเป็นสิวอะไรเงี้ยผมเคยผ่านมาเงี้ย ก็บอกเขาไปว่าเราต้องเห็นใจคนเป็นสิวไม่มีใครอยากเป็นหรอกสิวอะ
ให้กำลังใจพี่ปลอบพี่อ่ะจะปลอบพี่ยังไงบ้าง
สู้ๆเดี๋ยวมันก็หาย
แค่นี้เหรอ
ก็แนะนำให้ไปดูช่องพี่เลย
เฮ้ย
โอเค
จริงแต่ช่องพี่อะได้จริง
ไม่เดี๋ยวพูด
ผมก็ ดูอยู่แล้วผมก็รักษาตามที่พี่บอกก็อยากให้กำลังใจแบบว่า สู้ๆครับใจเย็นๆไม่ต้องไปอายครับ
อย่าลืมทักมานะทักมารับนะ
ครับผม
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณนะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้โสดปะเนี่ยโสดปะเนี่ยเดี๋ยวให้คนมาติดให้คนมาจีบได้เลยโสดเปล่า
โสดครับโสดครับผม
น้องบีมโสดนะครับเพื่อนๆมากดไลค์ได้
ได้ครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับก็ได้แล้วประมาณนึงนะครับทุกคนถามว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราคือแบบคืออย่างที่บอกอะทุกคนพอเลยหลายคนแบบว่ามันแบบโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วการบูลลี่มันน้อยลงมากๆแล้วก็แบบอย่างที่ทุกคนดูเลยในคลิปนะครับว่าการบูลลี่น้อยลงหรือคนที่แบบรับไม่ได้น้อยลงมากๆแต่ก็ยังมีถามว่ามีเยอะมากๆที่แบบในสังคมโรงเรียนหรือเงี้ยในชีวิตจริงๆอะมันมีคนเจอแบบอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับผมก็ชอบคำอยู่คำหนึ่งเว้ยไม่ต้องไปแคร์คนที่เขาด่าแต่แคร์คนที่อยู่ข้างๆเรามากกว่าคนเนี้ยคนที่ให้กำลังใจเรานี่ชอบมาคำนี้มากๆเลยทุกคนรู้สึกว่าดีมากๆเลยแล้วก็อยากจะฝากนะครับถึงคนที่เป็นสิวอยู่ไม่ต้องท้อแท้อย่างที่บอกทุกคนหรือคนที่เปิดคลิปมาเขาเคยเป็นสิวมาก่อนเขาก็หายได้เขาใช้ชีวิตของเขามาเขาก็หายได้อย่ากดดันตัวเองนะครับอย่าให้ความกดดันของคนอื่นหรือความกดดันแบบที่ว่า7วันต้องหาย5วันต้องหายหรือคนที่มาถามว่าสิวเราหายเพราะอะไรบ้าง อย่ามากดดันตัวเองนะครับแต่เราจง ใช้ชีวิตของเราแบบให้เต็มที่นะครับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับทุกคนแล้วก็อย่าคิดว่ามันจะต้องแบบเป็นไปตลอดชีวิตนะครับทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ให้ทำอะไรอีกกับAzarก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน บาย